สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลนะคะสำหรับในวันนี้ก็นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะที่ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า และการประชุมที่เกี่ยวข้องที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยนายมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า โดยมีประธานการประชุมเลขาธิการสหประชาชาติและประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวเปิดการประชุมซึ่งข้อความที่ผู้นำทั้งหลายได้กล่าวในครั้งนี้นะคะหลายคนได้กล่าวถึงการปรับปรุงและก็เพิ่มบทบาทขององค์การสหประชาชาติทั้งสมัชชาและก็คณะมนตรีค่ะให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อปกป้องผลประโยชน์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนะคะ โดยเฉพาะผลประโยชน์ของประเทศกำลังพัฒนาให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังมีประเด็นกล่าวถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโลกซึ่งน่าจะเป็นบทบาทสำคัญของสหประชาชาติทุกประเทศจึงต่างมุ่งมั่นร่วมมือแก้ปัญหาไม่ใช่แค่การใช้กำลังทางทหารเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์อาหารและพลังงานซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามเป้าหมายของสหประชาชาติต่อไปในอนาคตค่ะ หลังจากที่ได้ร่วมพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะคะนายมาริศได้เปิดเผยค่ะว่าได้ไปเปิดงานการประชุมระดับรัฐมนตรีประจำปีครั้งที่ห้าของกลุ่มเพื่อนหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าและสุขภาพทั่วโลกค่ะหรือว่า ยู เอส ซี นะคะซึ่งประเทศไทยนั้นมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก เราเป็นประเทศที่ให้ความร่วมมือและก็เป็นผู้นำในเรื่องนี้โดยเฉพาะการเป็นจุดกำเนิดระบบโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในอดีตขณะเดียวกันที่ประชุมก็ยังให้ความสำคัญต่อประเด็นปัญหาการดื้อยาต้านจุลชีพซึ่งจะพยายามลดการใช้ยาต้านจุลชีพลงเพราะปัจจุบันการใช้ยาต้านจุลชีพจำนวนมากไม่ช่วยแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพเท่าใดนักแต่บางครั้งก็มีการใช้ยาที่ผิดประเภทหรือไม่เป็นไปตามคำแนะนำของแพทย์ทำให้มีผลเสียมากกว่าผลดีค่ะโดยได้กล่าวว่าวันนี้ได้เน้นย้ำศักยภาพประเทศไทยที่เป็นผู้นำในเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคแต่ภายใต้โครงการของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเน้นย้ำโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ซึ่งได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิก กลุ่มเพื่อนของประเทศไทย และกลุ่มเพื่อนของโครงการ ยู เอช ซี นะคะ โครงการทั้งหลายที่นำมาเสนอล้วนแต่ได้รับการยอมรับและก็การชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ยังเผยด้วยนะคะว่ามีผู้แทนจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ได้แสดงความขอบคุณที่ไทยให้การสนับสนุน หรือมีบทบาทชัดเจนในการเป็นผู้นำพัฒนาโครงการ ยู เอส ซี เป็นอย่างมาก รวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประธานร่วม ก็ได้กล่าวชื่นชมบทบาทของประเทศไทย และก็รัฐบาลญี่ปุ่นต้องการที่จะเรียนรู้โครงการ สามสิบ บาทจากประเทศไทย เพราะว่าประชาชนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเท่าเทียมกัน ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความมั่นคงของมนุษยชาติ ซึ่งไทยก็พร้อมที่จะมีบทบาทนำและยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ที่ไทยมีถึง ยี่สิบสอง ปี สามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีไทยนะคะ โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในระดับเวทีนานาชาติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่เวทีหนึ่งนะคะ สำหรับการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วก็เรามีบทบาทในเรื่องของการรักษาพยาบาล ซึ่งเรียกได้ว่าการรักษาพยาบาลของไทย ถ้าใครบอกว่าไม่ดีเนี่ยต้องขอเถียงเลยนะคะ เพราะว่าบทบาทในช่วงของการระบาดโควิดนะคะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดว่าหลายๆประเทศนี่เขาไม่สามารถที่จะดูแลได้แบบไทยนะคะ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนี่มีประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ซึ่งก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้มีการบังคับอะไรในการที่จะฉีดวัคซีนหรือว่าไม่ฉีดวัคซีนนะคะ เขาไม่ได้บังคับเป็นการขอความร่วมมือมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าใครติดแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีโรงพยาบาลสนามแบบเรานะคะ ซึ่งใครอาจจะมองว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดี แต่จริงๆเนี่ยสายตาของทั่วโลกเนี่ยเราทำได้ดีมากนะคะ เราทำได้ดีมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาพยาบาล สามสิบ บาท รักษาทุกโรคนะคะ แล้วก็ทุกที่อาจจะดูแล้วหลายๆคนบอกว่าแต่ก็ต้องรอนาน แต่ที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้พบหมอนะคะ การที่ปวดหัวปวดฟันตัวร้อนนี่ไม่ได้ไปพบหมอนะคะ ต้องรอต้องทำนัด เราก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ แต่ต่างประเทศนี่ก็อาจจะดีหน่อยในเรื่องของมูลนิธิต่างๆในการที่จะให้ทุนในการรักษานะคะ เป็นการระดมการบริจาคต่างๆ เวลาที่ใครมีการเจ็บป่วยแต่ว่าเงินไม่พอนะคะ แต่อันนี้ก็หลายๆอย่างอะค่ะ ก็คือแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไป เราก็ดีในแบบหนึ่ง ประเทศเขาก็ดีในแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็มาดูกัน แต่ในเรื่องของรักษาทุกโรค รักษาทุกที่นะคะ โครงการนี้ถือว่านานาชาติยอมรับค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของการเตือนภัยทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ หลายคนก็อาจจะเห็นจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ ดินถล่มต่างๆที่เชียงรายหรือว่าลำปางในขณะนี้หลายๆพื้นที่นะคะ ซึ่งตอนที่เป็นเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนทาง เอส เอ็ม เอส ทางเครื่องมือสื่อสารต่างๆ อาจจะเป็นการบอกกล่าวภายในนะคะ ก็ทำให้ไม่ได้ทั่วถึงแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้ประชาชนไม่ได้เก็บข้าวของขึ้นไปความเสียหายก็เกิดขึ้นเยอะนะคะ หลังจากเชียงรายก็เหมือนเป็นการที่ทางกสทช.เนี่ยกับทางปภ.นะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงอย่างรวดเร็วนะคะ มีการส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนภัยเข้ามือถือของประชาชนในพื้นที่ที่เกิดความเสี่ยงในระดับตำบลหมู่บ้านนะคะ ก็แจ้งเตือนครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาสถานที่ระดับความรุนแรง ซึ่งทำแล้ว ซึ่งเกิดขึ้นที่ลำปางนะคะ ลำปางเกิดขึ้นเตือนตอนบ่ายๆนะคะ แจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส เข้าตอนบ่ายๆ แล้วก็คือคืนนั้นก็เกิดน้ำท่วมขึ้นมาทันทีนะคะในเรื่องนี้ค่ะ นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์นะคะ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแจ้งเตือนภัยทางมือถือระบบ เอส เอ็ม เอส หรือว่าข้อความสั้นค่ะว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากสทช.ค่ะ รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกรมอุตุนิยมวิทยา สำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ รวมถึงผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส True และก็บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชนค่ะ ได้วางแนวทางการส่งข้อความการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือ เอส เอ็ม เอส นะคะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับข้อมูล การแจ้งเตือนภัยและสามารถเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อย่างทันท่วงที และลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นค่ะ นายชัยวัฒน์ได้กล่าวนะคะว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นหน่วยงานหลักในการออกข้อความแจ้งเตือนไปยังประชาชน ซึ่งขณะนี้ก็พร้อมดำเนินการแล้วในทางปฏิบัติค่ะ เมื่อศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นหน่วยงานเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ ได้รับแจ้งข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการพยากรณ์ ก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลและส่งข้อความแจ้งเตือนภัยให้กับผู้ให้บริการ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือทำการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์มือถือของประชาชนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยมีการแจ้งเตือนภัยนะคะ ผ่านระบบข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส สอง รูปแบบด้วยกันค่ะ ทั้งการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านะคะ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็การแจ้งเตือนภัยแบบฉุกเฉิน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง การแจ้งเตือนภัยผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส ค่ะ ขณะนี้ก็พร้อมดำเนินการได้ทันที หากมีสถานการณ์ภัยที่เป็นไปตามเกณฑ์ในการแจ้งเตือนที่กำหนด ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าข้อความแจ้งเตือนภัยจากปภ.ที่จะได้รับทางโทรศัพท์มือถือของท่านนั้น เป็นข้อความจากทางราชการมีความปลอดภัยและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนค่ะโดยปภ.ได้กำหนดรูปแบบของข้อความการแจ้งเตือนครบทุกมิตินะคะ ทั้งวัน เวลา สถานที่ ระดับความรุนแรง และก็การปฏิบัติตัวให้ปลอดภัย ดังนั้นค่ะ ประชาชนไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าเป็นข้อความจากมิจฉาชีพ และเมื่อท่านได้รับข้อความแจ้งเตือนสถานการณ์และคำแนะนำแล้ว ขอให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวท่าน และช่วยลดความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นค่ะสำหรับเกณฑ์การส่งข้อความการแจ้งเตือนภัยแบบ เอส เอ็ม เอส นะคะ ปภ.ค่ะก็ได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติในการแจ้งเตือนภัยผ่าน เอส เอ็ม เอส ซึ่งช่วงเวลาในการส่งข้อความค่ะก็จะเป็นไปตามประกาศแจ้งเตือนของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง และห้วงเวลาการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านะคะ ก็คือ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง การแจ้งเตือนภัยแบบฉุกเฉินค่ะ ก็คืออยู่ในช่วงระหว่าง หกถึงสิบสอง ชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่จะใช้ระดับการแจ้งเตือนภัยตามที่แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกำหนดก็คือ ห้า ระดับด้วยกัน ภายหลังการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่และสถานการณ์ความเสี่ยงภัยแล้ว จะทำการส่งข้อความตามเกณฑ์ตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ระดับ สาม เป็นสีเหลืองค่ะ ให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์และปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และเตรียมอพยพกลุ่มเปราะบางค่ะสองนะคะ ก็จะเป็นระดับ สี่ คือสีส้ม ให้อพยพและปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ให้อพยพกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่น้ำท่วม และขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง สุดท้ายค่ะ สาม นะคะ ก็คือระดับ ห้า สีแดง ต้องอพยพและปฏิบัติตามข้อสั่งการอย่างทันทีค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอฝากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ขอให้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง หากมีประกาศแจ้งเตือนภัยหรือได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยจากปภ.ขอให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อนนะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ แอทไซน์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ค่ะ และสายด่วนนิรภัยนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประชาชนยังสามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนภัยได้ที่แอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม รวมถึง X นะคะ หรือว่า Twitter นั่นเองค่ะ แอทไซน์ ดี ดี พี เอ็ม News นะคะ ก็เป็นช่องทางต่างๆในการรับการแจ้งเหตุนะคะ แต่ว่าจำง่ายๆ สี่ ตัวก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะคะ เป็นสายด่วนนิรภัยโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนทาง ไลน์ นะคะ เผื่อว่าจะถ่ายรูปแล้วส่งไปนะคะ ก็ แอทไซน์ นะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม D Dog นะคะ D Dog สองตัว แล้วก็ P พริกหมู แล้วก็ M Man ค่ะก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะแจ้งไปยังทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ทราบในพื้นที่ของท่านที่อยู่ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย